รอ รอก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีก่อน สวัสดี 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 รอ รอ อ่ะ อึ๊บ จุ๊บ
อ๋อ อันนั้นล่ะ
อร่อยไหม
ยำ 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 ยำ
แย่งกูนะแก้มเผ้า
ไม่กินคนละแนวเลย
อย่ามาแย่งพี่นะแก้มเผ้า เอาอีกไหม เอาไหม
มันกระโดดเหยียบมาตรงนี้เลย
พี่ทีมันชอบกินขนม
ที่มันชอบกินขนมที่มัน ขนมต้นไง ตามชื่อตักได้มา
โลตัส
โลตัสนะ
อยากลองบ่
มันเป็นขนมหมา
อย่าแย่งกูกินนะแก้มเผ้า กูกำลังอร่อย เอาอีกเหรอพี่ที เอาอีกเหรอ ทำไง ทำไงเอาอีก สวัสดีครับ รอ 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 พี่ทีรอ พี่ทีรอ รอ รอ อ่ะ ไป
อ๋อ มา มา
พอแล้วนะลูก ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ
ชิ้นสุดท้าย
แค่นี้แหละ เอ็งกินข้าวแล้วน่ะ
อ๋อ ลาลาลา แม่ มา มา
หมดแล้ว หมดแล้ว สวัสดีครับก่อน นี่อยากกินอีกเหรอ พอแล้ว มันหมดแล้วลูก
หาง
เออ ทีบอก อยากกินอีก แก้มเผ้า กูอยากกินอีก อ่ะ ดู ดูมันไปค้น เอ๊ะ เอ๊ะ เด้ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ พี่ที แม่เห็นนะ ทำอะไรอ่ะ
พี่ทีทำอะไร
เออ พี่ทีทำอะไร มึงจะพูดมากนะแก้มเผ้า กูจะมวยหนม
พี่ทีสะบัดหาง
เออ
พี่ทีอยากกินขนม พี่ทีสะบัดหาง
เฮ้ย พอแล้วอ้วน อ้วนพอแล้ว กินแต่ขนมไม่ดีนะอ้วน มันอร่อยมากเลยเหรออ้วน
แล้วเจจะไปใบหัว
มา เอ้ย เอ้ย พี่ทีไม่เอา หลบมาเลย มานี่ มานี่ หาแม่มา เดี๋ยวนอนลง เออ
ปั๊มปั๊มปั๊ม
นอนด้วย กู love you ไม่เป็น กูไม่ใช่บักไชมอน แก้มเผ้า กูไม่ใช่บักไชมอน มึงจะมา love you กูทำไม กูหอนไม่เป็น หมาขี้ดื้อกับคนขี้ดื้อ